ครับ ก็ถือว่าผมว่าแนวโน้มดีนะครับ เพราะว่า ศาลท่านก็ให้ความเมตตาก็บันทึกเรื่องราวตามความจริง
ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็ไต่สวนเสร็จของน้องป่านไปปากหนึ่งแล้วก็เหลือพยานอีกปากหนึ่งที่เราเข้ามาสืบในชั้นไต่สวนมูลฟ้องนี้นะครับ
อ๋อ
ครับ วันนี้ไม่มาครับ แล้วก็ส่งทนายมาแล้วก็เดี๋ยวให้ป่านบอกแล้วกันว่าเงื่อนไขที่เขาเสนอมาคือเป็นยังไง
ค่ะ
ก็เงื่อนไขของเขานะคะเขายื่นข้อเสนอมาว่าอยากให้ป่านถอนฟ้องนะคะแล้วเขาก็จะขอโทษค่ะแต่ว่าไม่ได้มีในเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหาย
อืม ค่ะ
ตามที่เราเรียกไปค่ะ
แล้วเป็นไงป่านว่าไงคะ
ก็ <chuckles> ป่านก็บอกว่าคือไกล่เกลี่ยป่านอะเปิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะก็คืออย่างที่ป่านบอกมาตลอดว่าป่านก็รอให้เขาโทรมาแต่ว่าเขาไม่โทรมาเขาไม่ติดต่อมาเขาไม่ได้มาขอเจรจาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมๆ
จนกระทั่งถึงวันนี้ปุ๊บในส่วนที่เขายื่นมาอย่างเงี้ยป่านก็รู้สึกว่าแบบมันยังไม่พอเพราะว่าตอนที่เขา
ค่ะตอนที่เขาทำอะอืม
กระทำใช่มันก็แบบเสียหายมากกว่านี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วณตอนนี้เลยมันก็ยังไม่ได้มีการแก้ข่าวชื่อเสียงป่านก็ยังไม่ได้กลับมาเท่าเดิมของของป่านก็ขายได้น้อยลงค่ะ
อืม อืม ยืนยันว่าก็ยังต้องการเงินอยู่
ก็อยากได้ทั้งสองอย่างค่ะอยากได้ทั้งคำขอโทษแล้วก็ค่าเสียหายในส่วนที่ป่านเสียหายไป
อืม ซึ่งเราได้เสนอตรงนี้กับเขาไปใช่ไหมคะ
ก็ยังไม่ได้คุยกันค่ะเพราะว่าวันนี้ตัวเขาไม่ได้มา
คือ จริงๆเราแจ้งนะครับ คือเราบอกตอนที่ไกล่เกลี่ยกับทางศาลแล้วก็ทางทนายของเขาว่า คือคุณจะเยียวยาเท่าไหร่ลองเสนอมา เพราะว่าเผื่อมันคุยกันได้ก็จบกันไปอะไรอย่างเงี้ยฮะทางนี้เขาก็บอกว่าทางตัวความของเขาเนี่ย
ค่ะ อืม
ไม่ประสงค์ที่จะ
จ่ายเลย
จ่ายเลยเพราะเขามองว่าเขาไม่ผิด
เออ
เขาบอกว่าเขาไม่ผิดเท่านั้นเองเราก็เลยไม่รู้ว่ายังไงคือไม่ผิดเหมือนกันอันนี้ผมก็งงกันเพราะว่าความเสียหายมันก็ชัดเจนน้องก็เสียหายค่อนข้างเยอะ
เออ เออๆ และ
แล้วในส่วนหลักฐานความเสียหายเราก็นำสืบแค่บางส่วนเอาไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวในชั้นพิจารณาเนี่ยถ้าหากว่าศาลท่านรับ
ค่ะ อืม
ประทับรับฟ้องเนี่ยก็เดี๋ยวคงจะได้เห็นนะครับว่าเสียหายมากน้อยแค่ไหนแล้วมันก็ชัดเจนแหละระดับประเทศตอนนี้
ถ้า
ไม่จ่ายเลยอะค่ะ
เขาไม่
เราสามารถเรียกร้องอะไรทดแทนเป็นเงินทดแทนเงินได้ไหมคะ
ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวถ้าคดีจบเนี่ยเดี๋ยวว่าไปตามกระบวนการยุติธรรมครับ เรื่องนี้จัดการได้ครับ
อืม คือ
แสดงว่ายังไงเขาก็ต้องหาอย่างอื่นมาจ่ายแทนให้ได้ใช่ไหมคะ
ก็ลักษณะประมาณอย่างนั้นนะฮะ
อืมคือป่านมองว่าการขอโทษมันไม่เพียงพอแล้วตอนนี้คือมันเกินไปแล้วการกระทำของเขามันเกินไปแล้ว
เออคือประมาณนั้นค่ะประมาณนั้น
อืมๆ
คืออยากให้ลองมองว่าป่านเนี่ยเสียหายตั้งแต่ 16 กรกฎาคมปี 63 ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตอนนี้มันล่วงเลยเวลามานานมากนะครับ
อืม
ไม่เคยมีแม้แต่คำขอโทษ
ค่ะ
ไม่เคยมีการติดต่อมาแสดงความจริงใจใดๆ
อืม
ไม่มีเลย
ค่ะ
ค่ะ
ทางน้องก็เสียหายเรื่อยๆ ทุกวันนี้ขนาดน้องเขาเวลาไปดำน้ำช่วงก่อนที่โควิดซาลงเนี่ย ก็ลักษณะว่าก็ยังมีคนมาถาม
อืม
ยังมาถามเรื่องนี้อยู่อย่างเงี้ย
ว่าตกลงเป็นยังไง
อืม
ค่ะแล้วก็แบบมีคนแบบว่าคือมันก็เป็นแบบ gossip อะค่ะว่าแบบ
ค่ะ
ได้ยินข่าวเรื่องนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอืมประมาณนั้นแล้วมันก็เข้าหูปันอยู่ว่าแบบมีคนเคยถามเรื่องนี้ว่าแบบ
เออ ยับ
เคยมีการ เสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจากการเจรจาในวันนี้คือเขางัดหลักฐานอะไรมาหรือว่าเขามาเพื่อยอมอย่างเดียวเลย
ไม่นะฮะเขาก็เตรียมมาสู้แต่ว่าหลักฐานเขาก็ไม่ได้เยอะมากในวันนี้นะครับอาจจะส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเป็นชั้นไต่สวนมูลฟ้อง
อืม ค่ะ
ก็อาจจะยังเก็บข้อมูลอะไรของเขาเอาไว้นะฮะแต่ว่าทางเราเนี่ยก็นำเสนอไปค่อนข้างชัดเจนในส่วนขององค์ประกอบความผิด
ค่ะ ค่ะ
แต่ในส่วนของค่าเสียหายเนี่ยบางส่วนเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าประทับรับฟ้องเนี่ยได้เห็นแน่นอนว่าเราเสียหายมากขนาดไหน
เขาพอจะบอกไหมคะว่าเหตุผลในการกระทำของเขาคืออะไร
คือทางทนายเขาก็แจ้งแต่ว่าทางนั้นไม่ผิดแล้วก็ลักษณะว่าเขาแสดงความเห็นโดยชอบประมาณนี้ฮะซึ่ง
เออ
จริงๆแล้วมันชัดเจนนะเหมือนที่ทุกคนเห็นนะฮะ
อืมอย่างภาพคือเขาไปเอารูปจากคนอื่นมาด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับไม่รับความยินยอม
เออแล้วยังไงอะมันจะหนักขึ้นไปอีกไหมหรือว่า
ทางเจ้าของฟินเขาก็ยังไม่ได้แจ้งอะไรเราเพิ่มเติมเนาะ
ค่ะยัง
ที่บอกทางป่านมาใช่ฮะ
อืม
การที่เขายืนยันว่าเขาไม่ผิดอะค่ะป่านเราฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
คะก็ มันก็ค้านกับความรู้สึกอะนะคะ ก็คือปั่นก็รู้สึกแหละปั่นถึงฟ้อง
อืม
<chuckles> นึกออกว่าปั่นก็รู้สึกว่าเขาผิดแหละเขาก็ทำความผิดอย่างน้อยก็คือเขาหมิ่นประมาทเราอะไรอย่างเงี้ยปั่นถึงตัดสินใจที่จะฟ้องนะคะ
อืม อืม
นั่นแหละ
อืมเขา
แสดงว่าเขามั่นใจในหลักฐานว่าที่เขาคือหลักฐานมันแน่นหนาว่าเขาก็ยังไงเขาก็ไม่ผิดไง
คือในส่วนของหลักฐานของเขาอะค่ะปั่นไม่มั่นใจเลยว่าเขามีอะไรอยู่บ้างนะคะแต่ว่าในส่วนของปั่นปั่นมั่นใจในส่วนของปั่นมากกว่าว่าปั่นก็มีหลักฐานที่ รู้ชัดเจนว่าแบบเขาผิดเขาก็ทำไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาหมิ่นประมาทอย่างเงี้ยค่ะ
ชัดเจน
เขาได้บอกเหตุผลไหมคะว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมที่จะจ่ายเป็นเงิน
ก็ไม่ได้แจ้งเราชัดเจนนะฮะขนาด
ไม่ได้บอกค่ะ
อืม
ผมได้มีการถามเรื่องไก่เกลี่ยวันนั้นเนี่ยก็อันนี้ก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าทนายเนี่ยเขาเพิ่งแต่งเข้ามาวันนี้
เออ
แต่ว่าคนที่ว่าวันนั้นไก่เกลี่ยแล้วติดต่อไม่ได้อะไรเนี่ยฮะก็เป็นทางทนายเขาติดต่อแล้วก็บอกว่าเขาก็แจ้งแล้วว่า จะขอโทษอาจจะเป็นเรื่องปัญหาการสื่อสารนี้เราก็ไม่ได้เบลมไม่ได้โทษอะไรกันแต่ว่าการแสดงความจริงใจในการที่จะเยียวยาแก้ไขตรงนี้มันไม่มีจริงๆ
อืม อืม
ศาลนัดอีกทีเมื่อไหร่อะคะ
ก็เดี๋ยวจะไต่สวนอีกปากนึงของป่านเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวพยานอีกปากหนึ่งที่จะเอามาเบิกกันชั้นไต่สวนในวันที่16ก็ไม่น่าจะยาวมากเพราะว่าเป็นปากสั้นๆเป็นเรื่องของ ลูกค้าที่เขายกเลิกไปอะไรไปที่เขาหลงเชื่อตรงนี้นะครับก็เป็นล็อตใหญ่เหมือนกัน
อืม
16 เดือนนี้
16 นี้
16 นี้
ใช่ครับ 16เดือนนี้ครับ
แนวโน้มในวันที่16นี้จะเป็นยังไงคะ
ผมก็คิดว่าเราก็เอาความจริงเสนอศาลเหมือนที่ป่านเอาความจริงเสนอศาลวันนี้ก็
คิดว่า
คิดว่าความยุติธรรมก็น่าจะชัดเจนเปล่งประกายออกมาให้เห็นเนาะ ประมาณอย่างนั้น
อืม คิดว่า
คาดว่าก็จะได้รับข่าวดี
ค่ะ
ก็อยู่ที่ดุลพินิจท่านนะแต่เราก็นำเสนอตามความ
หวังไหมคะว่ามันจะแบบ
ก็หวังว่าท่านคงเมตตาแหละค่ะ
จริง
อืมถ้าวันนี้เขาดูอยู่อะค่ะอยากจะบอกอะไรเขาไหมคะ
ให้พี่ตั้มบอกแล้วกัน
อา
ให้ผมบอกก็ต้องบอกว่าก็ คนเราคุณทำอะไรไว้เนี่ยลองเราก็เปิดโอกาสที่จะให้คุณแสดงความจริงใจนะครับกับ มันไม่ใช่แค่คนหนึ่งที่เสียไปที่มีปัญหามันเป็นบริษัทของน้องเขารวมถึง มีการแจ้งทางบริษัทที่กรีซที่มีปัญหาด้วยอะไรด้วยแล้วก็มันกระทบหลายฝ่ายแม้กระทั่งว่า คุณทำให้มันเกิดปัญหาตรงนี้แล้วโควิดมาเขามีคนต้องเลี้ยงดูแล้วมาเจอเรื่องอย่างเงี้ยถ้าเป็นคุณคุณจะรู้สึกยังไงในเรื่องที่เกิดขึ้นตรงนี้
อืมป่านยังโกรธเขาอยู่ไหมคะ
คะ
ยังโกรธเขาอยู่ไหมคะ
โกรธไหมเหรอคะก็มันก็เบาบางลงนะคะแต่ถามป่านอะอย่างที่ป่านบอกว่าป่านไม่เคยรู้จักมาก่อนป่านไม่เคยทำอะไรให้เขามาก่อนแล้วโดยส่วนตัวป่านนิสัยป่านก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบมีปัญหาอะไรกับใครอยู่แล้ว
อืมๆ อืมๆ
ป่านไม่เข้าใจเหตุผลป่านไม่เข้าใจ ประเด็นของเขาว่าแล้วเราจะมาทำแบบนี้กันทำไมเขาจะมาทำแบบทำไมทั้งที่เราต่างคนต่างอยู่ก็ได้
อืมๆ ค่ะ
นึกออกไหมคะ ป่านไม่เข้าใจตรงนี้แหละ
อืม
เออทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจ
ถ้าเขาอ้างมาว่าแบบ เงิน5 ล้านคือเยอะไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่
เราจะว่ายังไงอะ
พี่ตั้มบอกอะค่ะว่าเราเปิดมาตลอดเลยว่าเขาไหวเท่าไรคือมันต้องมีการคุยกันก่อนใช่ไหมคะต้องมีการเจรจากันก่อนว่าจะแบบ
อืมๆ อืม
ประมาณไหนโอเคทั้งสองคนแต่ว่าอย่างที่บอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีเลย
ค่ะ
แม้แต่ครั้งเดียวแม้กระทั่งแบบวันเนี้ยมันคือโอกาสคือในทุกๆวันพรุ่งนี้ก็คือโอกาสมะรืนนี้ก็ยังเป็นโอกาสอยู่แต่ว่าที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปีที่แล้วกรกฎาค่ะจนถึงตอนนี้มันก็จะปีหนึ่งแล้วอะ
อืม ค่ะ เออ เออๆ เออ
ไม่เคยมีเลยทั้งๆที่แบบปั่นก็ให้โอกาสเขามาตลอดอืม
อืมคิดว่าหลัง16มิถุนายนไปแล้วจะยืดเยื้อยาวไปอีกไหมคะพี่ตั้ม
ก็ผมว่าก็คงไม่แล้วครับทีนี้ก็เพราะว่าสืบเราสืบแค่ปากเดียวพยานในส่วนที่เขาหลงเชื่อก็หลังจากนั้นศาลก็คงนัดฟังว่าจะประทับรับฟ้องหรือไม่หรือยังไงตรงนี้ครับ
อืม
อ่
เท่านั้นเอง
คุณทนายคะกรณีถ้าเกิดเขาไม่มีเงินจ่ายอะค่ะแต่ว่าเขาต้องชดใช้เราใน5
า
ล้านเนี่ยเขาต้องจ่ายเราด้วยวิธีไหนบ้างคะทรัพย์สินเป็นอะไร
ในรูปแบบไหนอะคะ
ในตรงนี้ก็เดี๋ยวอาจจะต้องดำเนินการพวกบังคับคดีหรืออะไรก็ว่ากันไปอีกที
ยังไงบ้าง
ค่ะ
นึงครับตามกระบวนการยุติธรรมเพราะยังไงเราก็ดำเนินการตามกฎหมายอยู่แล้วครับผม
อืม
เรายืนยันว่า5ล้านของเราเรียกตามความเหมาะสมแล้วจริงๆ
จริงๆถ้าเห็นความเสียหายของป่านแล้วก็ที่มันส่งผลไปถึงที่กรีซเนี่ยมันเกินกว่าที่เราเรียก 5 ล้านนะ
เยอะกว่านั้น
ค่ะ
จริงๆแล้ว
อืม
จริงๆคือน้องก็ค่อนข้างจะ เรียกว่ามีใจเมตตานะจริงๆก็ถามผมอะ
คือปั่ นมองตรงเนี้ยค่ะ5 ล้านคือมันเป็นราคาที่ ถ้าเทียบกับความเสียหายจริงๆอะปั่นรู้สึกว่ามันเป็นราคาที่เออมัน make sense มันไม่ได้แบบ
ค่ะ
เยอะแบบน่าเกลียดอะไรขนาดนั้นถ้าเกิดเทียบกับความเสียหายที่ปั่นเสียไปอะนะคะ
ค่ะ เออๆ เออๆ
อืมก็
อย่างตัวเขา
นั่นแหละค่ะ
อย่างฝั่งทนายเขามีการแย้งเรื่องนี้บ้างไหมคะเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็พูดลักษณะเหมือนเราไม่ได้เสียหายนะแต่ว่าเราก็มีเอกสารบางส่วนที่ให้ดูอย่างเช่นว่า ตรงนี้ก็พอพูดได้ว่ามีหลักฐานที่เป็นลักษณะเหมือน group buy
อืม
แล้วยกเลิกเกือบล้านอย่างเงี้ย
เออ
มันเยอะนะเราส่งแค่บางส่วนเอง
เออ
เขาก็ได้เห็นแล้วอะไรแล้วจริงคือโอ้โหมันมีมากกว่านี้ถ้าเขาเห็นแล้วผมว่าเขาน่าจะตกใจอ่ะในถ้าเกิดว่ารับฟ้องนะ
อืม อ๋อหลักฐานเขาคือบอกว่าเราไม่น่าจะเสียหาย
เขาก็ลักษณะว่ามันไม่เสียหายหรอกอะไรเงี้ยเขาก็พูดแต่อย่างเงี้ยว่าไม่เสียหายหรอก
อืม
แต่คือทางเรามันชัดเจนนะครับถ้าเกิดว่าไปดูคนที่ซื้อของป่าเนี้ยถ้าเราไปดูในช่วงก่อนที่จะมีเรื่องเนี่ยก็จะมีคนโพสต์โพสต์โพสต์ตลอด
อืม อือๆๆ
ตอนนี้แบรนด์นี้แทบจะคนอุดหนุนน้อยไปเลยทั้งที่
อืม
สินค้ามันก็ดีมีนัก ดำน้ำระดับโลกใช้แต่ในประเทศไทยเขาก็วางโรดแมพจริงๆที่เราจะนำสืบเนี่ยมันมีในส่วนที่เขาวางโครงการดีๆเอาไว้ด้วยครับอย่างที่เคยบอก
เออ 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 อืม อาป่าน
พูดง่ายๆพูดง่ายๆก็คืออีกฝั่งมองถ้าพูดในภาษาชาวบ้านนะคะคืออีกฝั่งมองว่าถ้าเขาไม่ผิดเขาก็ไม่เขาจะไม่จ่ายก็ได้
ครับ ก็คล้ายๆอย่างนั้นนะ
ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้น
ป่านว่าไงบ้างคะเขาบอกว่าไม่น่าจะเสียหายอะไร <chuckles>
<laughs> เออก็พูดยากอะค่ะเขาไม่ใช่ป่านเขาก็ไม่รู้หรอกว่าปั่นเสียหายอะไรไปบ้างใช่ไหมล่ะใช่
เออ
อืม
ถ้าเขาออกมาพูดแก้ข่าวออกสื่อให้นะคะ
พูดแก้ข่าวออกสื่อให้อันนั้นก็อยู่ในข้อเรียกร้องหนึ่งของ
คำขอของเรา
อืม
ป่านเหมือนกันค่ะก็คือว่าถ้าในกรณีที่ศาลท่านเมตตานะคะสิ่งนั้นต้องเป็นสิ่งที่เขาต้องทำอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ค่ะแต่ว่านอกเหนือจากนั้นก็อย่างที่ป่านบอกว่าแบบมันมีอื่นๆ detail อื่นๆอีกที่เราเรียกร้องไปค่ะขอให้ศาล
อย่างคำขอโทษของเขาคือเขาบอกว่าจะมีการโพสต์ลงเฟซบุ๊กหรือว่ามีการแถลงข่าวกับสื่อหรือว่ายังไงคะ
ไม่เลยเขาบอกแค่ว่าขอโทษเฉยๆ
อือหือ
เป็นทางในก็ไม่รู้
แต่ไม่ได้บอกว่าขอโทษอะไรด้วยใช่
อืม
เออ
ใช่ทางนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นความจริงใจหรือเปล่า
อืม
ขนาดศาลท่านยังบอกว่าดูแล้วแนวโน้มไม่น่าจะคุยกันได้นะเพราะว่า
อืม
อืม
ท่านก็ถามว่าเราเปิดโอกาสคุยไหมเราก็แจ้งแต่แรกว่าเราเปิดโอกาสคุยนะ
เออ
ไม่ใช่ว่าเราไม่เปิดโอกาสเลยแค่นั้นเอง
อืมแต่อย่างพี่ตั้มเองวันนี้เอาหลักฐานอะไรมาบ้างอะครับพี่ตั้ม
ผมก็เป็นหลักฐานที่เขาก็ทำความผิดต่างๆนะครับว่า
อืม
มีบุคคลหลงเชื่อใครบ้างความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยเท่าไหร่บ้างนะครับแล้วก็ในส่วนที่
อืม อืม
เรื่องของความถูกต้องที่เขาบิดเบือนไปในเรื่องที่เขาแจ้งเป็นเท็จเนี่ยเราก็มีหลักฐานมาเสนอศาลว่าเรื่องจริงเป็นอย่างไร
ค่ะ อืม
นะครับตรงนี้ก็ชัดเจนอยู่ครับ
อืม อย่างคนที่เขาไปเอาภาพมาค่ะเจ้าของภาพตัวจริงอะค่ะเขาว่ายังไงบ้าง
ก็
ตอนนี้
ก็
ต้องให้ป่านพูดนะอันนี้พี่ไม่ได้ติดต่อ
คือจริงๆแล้วค่ะเจ้าของสินค้าชิ้นนั้นเจ้าของของชิ้นนั้นน่ะก็ได้มาคอมเมนต์ข้างล่างแล้วเหมือนกันอยู่ในโพสต์ที่เขาโพสต์ลงไปเจ้าของได้มาชี้แจงแล้วแต่ว่า
เออๆๆ อา
เจ้าของเรื่องเนี่ยก็คือตัวความที่ป่าน
เออๆๆ
ฟ้อง
ฟ้องไปเนี่ยค่ะก็มีการมาคอมเมนต์ตอบ เป็นเหมือนกับว่ายังไม่เชื่อแล้วก็พยายามจะเบี่ยงเบนประเด็นไปแล้วก็เป็นการตอบคอมเมนต์ด้วยประโยคคำถามว่าจริงเหรอ แบบนี้จริงหรือเปล่าแบบจริงหรือเปล่าอะไรอย่าง
อืม
ใช่ไหมอ๋อครับอะไรอย่างเงี้ย
เงี้ยค่ะใช่ไหม อ๋อเหรอครับ
เออๆ
ชี้แจงหน่อยนะครับอะไรประมาณเนี้ยค่ะคือ
แล้วคืออย่างเขามาแจงแล้วเนี่ยก็ยังมาถามอีกว่าเป็นไปได้เหรอครับอะไรประมาณลักษณะคืออาจจะไม่ใช่คำนี้นะฮะแต่ความหมายให้เป็นประโยคปลายเปิดคำถามเหมือนไม่เชื่อว่ามันเป็นไปได้เหรออะไรอย่างเงี้ยฮะลักษณะแบบนั้น
อืม เออ อย่างพยานฝั่งเราเราต้องเอาตัวเขามาด้วยไหมคะ ตัวคน
ฝั่งเขาเดี๋ยวถ้าเกิดว่าศาลประทับรับฟ้องเขาได้มาแน่ครับไม่ต้องห่วง
อา
ก็อยากจะเจอเขาเหมือนกันก็อยากรู้ว่าทำไมถึงทำแบบนี้กับคนที่ไม่ได้รู้จักกัน แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันด้วยผมก็ยังงงนะ
อืม
จริง
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณค่
ค่ะ
อินเสิร์ต
ะ